อ่ะในอาหารทะเลอาจจะมีส่วนผสมที่ไม่คาดคิดนะคะ เป็นปีศาจพลาสติกกลางมหาสมุทรค่ะ โดยคาดว่ามีไมโครพลาสติกมากกว่า ห้าสิบ ล้านล้านชิ้นนะคะ ลอยอยู่ในทะเลเลย
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ร้อยเรื่องต้องรู้ก่อนโต ตอนมหาสมุทร หนังสือเล่มนี้นะคะ จะรวมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมหาสมุทร ทั้งเรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์หรือชีวะนะคะ แล้วก็ความรู้รอบตัวต่างๆอยู่ในเล่มเต็มไปหมด วันนี้นะคะ จะชวนเด็กๆไปคุยว่าจริงๆแล้ว พวกยานอวกาศปลดระวาง หรือว่าสถานีอวกาศที่เขาปลดระวางไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมันไปจมอยู่ใต้มหาสมุทรนะ แล้วก็ชวนเด็กๆนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับเรือดำน้ำนะคะ ว่าจริงๆแล้วห้องนอนในเรือดำน้ำเนี่ยไม่เพียงพอกับทหารหรือว่าคนที่ปฏิบัติงานในเรือ แล้วเขานอนกันยังไงนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ตรงนี้นะคะจะมีเกร็ดความรู้ว่าเมื่อปูเสฉวนย้ายบ้าน มันจะหาเปลือกหอยใหม่นะคะ จากนั้นมันจะดึงดอกไม้ทะเลจากเปลือกเก่าเนี่ยมาไว้บนบ้านหลังใหม่ด้วยนะคะ ดอกไม้ทะเลเนี่ยมีหนวดพิษที่ส่งสัญญาณเตือนและไล่สัตว์นักล่าออกไปได้ เพื่อให้ปูเสฉวนปลอดภัยค่ะ การอยู่ร่วมกันแบบนี้นะคะ ได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ เรือที่ใหญ่มากที่สุดนะคะ สามารถบรรทุกหนังสือเล่มนี้ได้ถึง เก้าร้อย ล้านเล่มเลยค่ะ มันก็จะเป็นเรือที่เป็นพวกตู้สินค้านะคะ การขนส่งตู้สินค้ามามากถึง หกร้อย ล้านตู้ข้ามมหาสมุทรตลอดเวลาเลยค่ะ ฉลามบางชนิดยังไม่ถือว่าโตจนอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะคะ การอาศัยอยู่ในน้ำเย็นจัดจนเป็นน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกและแอตแลนติกเหนือนะคะ จะทำให้การเติบโตและการสูงวัยของฉลามกรีนแลนด์ชะลอตัวอย่างมากจนกระทั่งพวกมันอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เป็นเวลายาวนานมากๆเลยค่ะหมึกยักษ์กลูมี่สร้างเมืองใต้สมุทรนะคะ หมึกยักษ์ชอบใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง แต่หมึกยักษ์ชนิดหนึ่งอย่างหมึกยักษ์กลูมี่นะคะ อาจจะไม่ได้รักสันโดษแบบที่นักวิทยาศาสตร์เคยคิดค้นกันค่ะ ในอ่าวเจอร์วิสประเทศออสเตรเลียนะคะ ยังมีพื้นที่พิเศษแห่งหนึ่งอยู่ใต้พื้นสมุทรค่ะ มีชื่อเรียกเล่นๆว่านครหมึกนะคะ ยานอวกาศหมดอายุนะคะ ฝังร่างในสุสานใต้ทะเลค่ะ อย่างเช่น ยานสัมภาระโคอุโนโทริสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ หรือสถานีอวกาศเมียสัญชาติรัสเซีย พื้นที่ส่วนนี้ของมหาสมุทรคือจุดที่ไกลจากแผ่นดิน ซึ่งอยู่ห่างหลายพันไมล์จากดินแดนไกลๆค่ะ ในอาหารทะเลอาจจะมีส่วนผสมที่ไม่คาดคิดนะคะ เป็นปีศาจพลาสติกกลางมหาสมุทรค่ะ โดยคาดว่ามีไมโครพลาสติกมากกว่า ห้าสิบ ล้านล้านชิ้นนะคะ ลอยอยู่ในทะเลเลย แล้วก็สัตว์ก็จะกินเข้าไปและเราก็จะกินขยะพลาสติกนั้นอีกทีนึงค่ะและเรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ จะเป็นเตียงนอนในเรือดำน้ำไม่เคยว่างเลย ในเรือดำน้ำพื้นที่ทุกตารางนิ้วมีค่ายิ่ง และบ่อยครั้งลูกเรือมีจำนวนมากกว่าเตียงนะคะ พวกเขาจึงต้องใช้เตียงนอนร่วมกันและผลัดกันนอนค่ะ เรือดำน้ำของกองทัพโดยทั่วไปยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ และมีลูกเรือราว หนึ่งร้อย คนค่ะ เรือดำน้ำนะคะจะใช้พลังงานนิวเคลียร์จึงไม่ต้องเติมน้ำมันค่ะ รวมทั้งสามารถผลิตอาหารและน้ำจืดจากใต้ทะเลได้ด้วยค่ะ เมื่อลูกเรือคนหนึ่งลุกจากเตียงไปปฏิบัติภารกิจ ลูกเรืออีกคนหนึ่งก็จะล้มตัวลงนอนทันทีค่ะ ในขณะที่เตียงยังอุ่นอยู่นะคะ ยังมีเรื่องราวอีกมากเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับมหาสมุทรที่เป็นเกร็ดความรู้ให้เด็กๆในเล่มนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ